ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎในช่วงระหว่าง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเราไปดูกันนะคะว่า Energy ของกรกฎจะเป็นอย่างไร Six of Pentacles Three of Pentacles Eight of Wands Nine of Wands และ The Hierophant นะคะ เอ่อ เป็น energy ของความรู้สึกที่ปล่อยวางมากขึ้นนะคะ หรือว่าเบาสบายมากขึ้นนะคะ จะมีในเรื่องของ การเสียสละหรือว่าการให้อภัยนะคะ มากขึ้นเนาะ อาจจะแบบ เคยมีความโกรธความแค้นมามากๆนะคะ แล้วกำลังจะเปลี่ยนพลังงานไปสู่การที่จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ กับใครบางคนนะคะ หรือว่ากับคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ คือพื้นฐานแล้วเนี่ยกรกฎเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ เอ่อ อบอ้อมอารีใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่ คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง บางทีก็มีการให้ อยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่กรกฎรักเนี่ย กรกฎก็แบบ เออ ชีวิตฉันมีแต่ให้ พี่คนนี้มีแต่ให้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แต่บางทีกรกฎก็อาจจะทำให้ใครบางคนเขารู้สึกน้อยอกน้อยใจกับกรกฎก็ได้นะคะ ว่า อ่า กรกฎเนี่ยไปให้ความสำคัญกับคนอื่นสิ่งอื่นมากกว่าตัวเขา ทีนี้เรื่องราวนะคะสำหรับ ตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะ มันมีเรื่องของ อาจจะมีปัจจัยอื่นๆ บุคคลที่สาม นะคะ ปัจจัยที่สาม ครอบครัวสังคมอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ นะ คุณมี energy ของการที่ มี passion กับใครบางคนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะติดต่อสื่อสารนะ สำหรับใครบางคนนั้นเขาอาจจะเป็น energy ของความรู้สึกอย่างทั้งรักทั้งโกรธคุณนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาที่ ค่อนข้างจะไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มของการที่ความสัมพันธ์จะได้พัฒนาขึ้นนะคะ นี่คือไพ่แปดไม้นะ แล้วก็ The Hierophant การที่จะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตอันยาวไกลร่วมกันนะคะ บางทีอาจจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการแต่งงานอะไรแบบนั้นด้วยก็ได้นะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ก็จะมีพฤษภแล้วก็ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า energy ของใครคนหนึ่งจะเป็นยังไงนะคะ เขาคนนั้นของกรกฎ <coughs> energy ของเขาเป็นอย่างไร สามดาบ Empress Seven of Swords The Wheel และ King of Cup โอเค เราไปดู Energy ของเขาคนนั้น <coughs> เราว่าเขาอะมีในเรื่องของความเสียใจบางอย่างอยู่ในใจนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจ อืม มันคุกรุ่น มาตลอดเวลา ก็คือมองแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาก็ดูแบบเศร้าๆ ซึมๆ นะคะ บางทีอาจจะไม่ได้มองเห็นจากภายนอกหรอก แต่ภายในจิตใจอะนะ ภายในจิตใจก็มีความรู้สึกเสียใจ เศร้าผิดหวัง เจ็บปวดนะคะ กับเรื่องราวนะคะ ที่มันอาจจะหนึ่งไม่ได้ดั่งใจเขาหรือสองเนี่ย มันทำให้เขารู้สึก เสียใจเหมือนโดนทิ่มแทงหรือว่ามีบุคคลอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายนะคะ แต่ลักษณะภายนอกของเขาเนี่ย คนก็อาจจะไม่รู้นะคะ เพราะภายนอกของเขาก็คือดูปกติดูดีหรือว่าประสบความสำเร็จ ก็เป็นได้นะคะ ดูแบบ ภายนอกดูดีแต่ข้างในบอบช้ำอะไรแบบนั้นนะคะ เขามีความรู้สึกว่าปัญหาความสัมพันธ์มันมีเยอะมาก อาจจะเป็นในเรื่องของอืม ความ ไม่พร้อมในความสัมพันธ์ การหลีกหนี นะคะ การหนีหน้าหนีตา หายหน้าหายตานะคะ แล้วก็รวมไปถึงบางทีเนี่ย มีความหวาดระแวงสงสัยในเรื่องของความซื่อสัตย์ เกิดขึ้นนะ หรือว่าเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหา นะคะ เรื่องของ การพูดไม่จริงบางอย่าง แม้แต่การโกหกหลอกลวงหรือว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนั่นเอง อืม ในตอนนี้เนี่ยเขาก็อยากจะให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในส่วนที่เขา ผิดพลาดไปเนี่ย นะคะ ในกรณีที่เขาผิดพลาดไป เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตรงจุดนี้นะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลง ในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ถ้าในส่วนของคุณผิดพลาด เขาก็มีความรู้สึกว่า อยากจะ มีการให้มีการแก้ไขนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังถือถ้วยความรักรออยู่ตรงนี้นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า มีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับ ชาวกรกฎกันนะคะ สถานการณ์แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ The Sun ความสุขและการเริ่มต้นใหม่ Knight of Swords Queen of Wands Seven of Cups Ace of Wands Five of Swords Two of Cups King of Swords อืมระมัดระวังเรื่องของ ความใจร้อนนะคะ การใช้คำพูดบางอย่างด้วยนะ Queen of Pentacles และ ขอใบ สรุปปิดท้ายนะคะ ด้วย The Star นั่นเอง โอ้ ณ ที่นี้นะคะ ก็ มีหลายพลังงานหลาย energy ที่ปรากฏขึ้นมา เราไปดูกันนะคะว่าเรื่องราว ของกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ ใดๆก็คือกรกฎอาจจะมีความสุขขึ้นนะคะ อืม เรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะ ความรัก มันเริ่มต้นในทิศทางที่ดีที่สวยงามนะคะ กับอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าสองคน พบกันก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาคนนี้คือใครนะคะ รู้สึกว่า เออคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าในที่สุดอะ ก็มีการให้ความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน มีการ ให้ความรักนะคะ ที่เท่าเทียมกัน ฉันรักเธอ เธอก็รักฉัน อะไรแบบนี้นะ แต่แล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องราวของความขัดแย้งบางอย่างเข้ามานะ มีในเรื่องของหนึ่งอีโก้เข้ามา แล้วก็มีการ เอาชนะคะคานกันไปนะคะ โต้เถียงต่างๆ แล้วมีหลายๆอย่างเลยนะคะ อย่างเรื่องของ อาจจะมีใครสักคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวสังคม อะไรก็ตามตรงเนี้ย <coughs> มาเป็นปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ แล้วมันก็แบบเหมือนมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายวุ่นวายนะคะ ก็ทำให้ คนหนึ่งคนนะคะ มีความรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องมาอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายตรงนี้ ฉันก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของตัวเอง ฉันรักตัวเองมากพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉัน ขอเดินจากไป ท่ามกลางความมึนงงนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนูนั่นเอง ทีนี้มันก็มีเรื่องราวที่ว่าโอเคมีการ เอ่อ เริ่มต้นชีวิตใหม่กันไปนะคะ เนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างก็ไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบเหมือนกับ แต่ในการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันก็อาจจะมี อ่า ความรู้สึกบางอย่างนะคะ ที่ยัง ตัดไม่ขาดนะคะ แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกับว่าเออ อาจจะมีความรู้สึกว่า อยากที่จะเดินหน้าต่อไป อย่างเต็ม steam อะไรเงี้ย แต่ก็มันก็เหมือนกับห่วงหน้าพะวงหลังต่างๆนะคะ มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เข้ามาให้เลือกนะ ทั้งฝ่ายคุณฝ่ายเขาอะไรเงี้ยนะ เพราะเหมือนกับ ต่างคนต่างก็มีเสน่ห์ที่จะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ อืม แต่ในที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นกับใครเป็นจริงเป็นจังสักทีนะคะ ก็คือแบบเออก็ยัง ยังมีความรู้สึกว่าเออคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ใช่นะคะ คนนั้นก็มีจุดดี แต่ก็มีข้อเสีย คนนี้มีข้อเสียเออเยอะแยะมากมายอะไรก็ว่ากันไปนะ มันมีเรื่องราวของความขัดแย้งนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอยู่ เรียกว่าถ้าเกิดมีการ เจอหน้ากันนะคะ หรือว่ามีการที่จะต้องส่งข้อความกันอะไรเงี้ย มันจะมีคนหนึ่งที่จะ นิ่งเฉยนะคะ มีอีโก้จัดแล้วก็ดูเมินเฉย เย็นชา นั่นก็ทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกโกรธนะคะ อืม ถ้าจะมีการพูดจากันก็คือจะต้องมีการปะทะคารมกันแน่ๆเลยนะ แต่ในที่สุดเนี่ยก็เหมือนกับว่าโอเค อาจจะต้องหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็มี เห็นว่าเป็นการเยียวยาตัวเอง ทำได้สำเร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่กรกฎได้รับก็คือ โอเค ฉัน ประสบความสำเร็จ กำลังที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน เพราะมี Queen of Pentacles เข้ามาเนี่ย ราชินีเหรียญเลยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร แล้วก็ชาวกุม ราศีหรือลัคนากุมได้นะคะ The Star คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็หรือมีฐานะการเงินที่ดีนะ แต่ว่าตัวคุณเนี่ยกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของ ชื่อเสียงเงินทองนะคะ แล้วก็ ฐานะการเงินนั่นเอง เอาล่ะ คุณมีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมด้วย นี่ก็คือนะ energy ของ สถานการณ์และแนวโน้มนะคะของกรกฎ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง เขาอยากบอกกรกฎว่าอะไรนะ I think I see you everywhere ฉันคิดว่าฉันเห็นเธอในทุกๆที่เลย ในที่นี้หมายถึงว่า เขามองไปทางไหนเนี่ย เขาก็คิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม เขาอาจจะแอบสืบส่องคุณอยู่ก็ได้นะ My own expectations hurt me so bad ฉันเป็นคนที่คาดหวังสูง แล้วก็ทำให้ฉันเนี่ยมักจะผิดหวังเสมอ I'm not sure that I deserve it. บางครั้งฉันก็รู้สึกไม่แน่ใจว่าฉันคู่ควรกับความรักครั้งนี้ไหม I have so much to say to you. แล้วฉันก็มีหลาย ๆ เรื่องราวที่อยากจะคุยกับเธอ I don't have enough courage to face my fear. แต่ฉันก็ไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ก็มีความกลัวหลากหลายเนาะ บางทีคนเราก็ไม่อยากที่ไม่ที่ไม่พูดคุยนี่ไม่ใช่อะไร มันมีความกลัววิตกกังวลลึกๆอยู่ภายใน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขา คนนั้นว่าเขามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ ที่กรกฎไม่เคยรู้มาก่อน I left you before you could leave me. ฉันเดินออกไปจากเธอก่อนที่จะเธอจะเป็นฝ่ายเดินออกไป I wonder if you are happy without me. และฉันก็รู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่เห็นเธอมีความสุขอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีฉัน I'm afraid to contact you. ฉันไม่กล้าที่จะติดต่อหาเธอ So many things behind remind me of you. มีหลาย ๆ อย่างที่เตือนความทรงจำของฉันเกี่ยวกับเธอ I left you I left when I saw you with someone. แล้วฉันก็เป็นฝ่ายเดินจากไปเพราะฉันเห็นว่าเธอน่ะมีคนอื่น You were the best thing in my life. แต่เธอก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเท่าที่ฉันเคยมีมา เอาละนี่ก็คือสิ่งความลับที่อยู่ในใจของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแล้วเส้นทางนี้เนี่ยในช่วงเนี้ยจะต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะสำหรับกรกฎ Fear based thinking เนี่ยมีความกลัววิตกกังวลนะคะออยากจะทำอะไรแต่ก็เหมือนกับเออมันไม่สามารถทำได้เต็มที่ไม่รู้ว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะคะแล้วมันก็มีความเศร้าระทมทุกข์อยู่ในนี้ด้วยนะ Meaningless life ชีวิตช่างไร้ความหมายจังเลย เมื่อไม่มีเธอจะมีคนที่รู้สึกอย่างนี้ uh, inner child ปมประเด็นบางอย่างในวัยเด็กก็มีผลกับความสัมพันธ์นะคะ ปมประเด็นอะไรบ้างนะคะ ความหวาดกลัว ความวิตกกังวล ความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ความหวาดระแวงหึงหวง Trust your gut จงเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณ การหยั่งรู้ของตัวเองช่วงนี้กรกฎถือว่าจะมีเซนส์แรงนะคะ สามารถที่จะคาดเดาเหตุการณ์อะไรต่างๆ ได้อย่างแม่นยำด้วย Better hide ถ้ามีใครสักคนหนึ่งนะคะ นิ่งเงียบหาย นั่นก็คือเขาหลบซ่อนตัวอยู่เพื่อความรู้สึกปลอดภัยของตัวเองนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ ในเส้นทางความรักในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ช่วงนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรสำหรับกรกฎนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ ในช่วงนี้ A kiss to remember, a river of no return, no commitment, fated relationship นะคะ แล้วก็ very soon สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็น A kiss to remember นะคะ แบบเหมือนกับ พอเจอหน้ากันเนี่ยมีความรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา คุ้นๆว่าเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ ยิ่งได้พูดคุยได้สัมผัสก็จะยิ่งรู้สึกคุ้นเคยมากขึ้นนั่นเอง มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่ดูเหมือนว่า เรารู้สึกเหมือนว่ามันคงจะไม่ได้กลับคืนมาอีกแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีลักษณะของ no commitment นะคะ ก็คือ ไม่ได้ commitment ไม่ได้พันธสัญญา ไม่ได้ผูกมัด หรือถ้ามีการผูกมัดแล้วอาจจะ ลดหรือเปลี่ยนสถานภาพได้ด้วยนะคะ พรหมลิขิตกำหนดมาให้เป็นเช่นนั้นนะคะสำหรับ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของกรกฎ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้ว Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรนะคะ Playfulness จงทำจิตใจให้สบายร่าเริงสดใสนะคะ Wedding New Love คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่มากกว่านะคะ อืม Energy การเริ่มต้นใหม่บอกแล้วว่าทั้งคู่มีเรื่องราวของการที่จะเริ่มเริ่มต้นใหม่ความรักครั้งใหม่นะ จะมีการที่แบบใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะ เอ่อ เริ่มต้นพูดคุยสานสัมพันธ์ flirt จีบ กันนะคะ แต่มันอาจจะยังดู ยังดูเหมือนกับยังไม่ได้มีอะไรที่จะ ซีเรียสจริงจังอะไรมากนักนะคะ แต่ มันก็อาจจะนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ ในอนาคตได้นะคะอืม ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าปล่อยใจให้สบายๆนะคะ ไม่ยึดติดมากเกินไปเนี่ย ความสัมพันธ์จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว เป็น New Love ค่ะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ Worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย การที่คุณรอคอยนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งมานะคะกำหนดมา คุณจะได้รับในสิ่งนั้นนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ Angel ข้อคิดสำหรับกรกฎ ในช่วงนี้คืออะไร ข้อคิดสำหรับกรกฎนะคะ This shall to pass to pass set good boundary stop caring what other think nothing wrong with you calm down อบอกว่าในช่วงนี้ใจเย็นๆไว้ก่อนเนาะในเรื่องของอารมณ์นะคะ calm down ไว้นะคะ nothing wrong with you บางอย่างเนี่ยคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแคร์ความคิดของคนอื่นมากไป กรกฎอาจจะเป็นคนที่ แคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองก็ได้นะ ว่าคนนู้นจะคิดยังไง คนนี้จะคิดยังไง สังคมจะคิดยังไง บ้านเพื่อนใครก็ตามอ่ะจะคิดยังไง แต่ลืม ที่จะแคร์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น set good boundary นะคะ ก็คือว่า พยายามมีขอบเขตนะคะให้กับตัวเองและก็คนอื่น อย่างเหมาะสมแล้วก็ชัดเจนนะคะ ปัญหาทุกอย่างกำลังจะผ่านพ้นคุณไปนะ เอาละทีนี้เราก็จะไปดูว่านะคะ เรื่องราวทั้งหมดของกรกฎนะคะ น่าจะจบลงแล้ว คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าเรามีคอร์สนะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลคุณสามารถที่จะสมัครเรียนเข้ามาได้นะคะ รับสิทธิพิเศษนะคะในเรื่องของส่วนลดต่างๆนะจากการเป็นผู้ติดตามช่อง Nillaya Tarot ได้ด้วยนะคะ คุณสามารถเรียนได้ทั้งแบบกลุ่มปิดนะคะออนไลน์ หรือว่าจะเรียน แบบเจอตัวนะคะ ตัวต่อตัวก็ได้เช่นกัน และเรามีคอร์สนะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดที่ชื่อว่า คอร์สดึงดูดรักแท้ เพื่อดึงดูดใครคนนั้น ดึงดูดเนื้อคู่ ดึงดูดคู่ที่ดี คู่ชีวิตที่ดีเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ หรือดึงดูดคนรักเก่าให้กลับมาหาคุณก็ได้เช่นกัน และนี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ทั้งหมด ของวันนี้ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks และขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ